ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะพี่ตีก็จะพามารู้จักพืชวัชพืชชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเลยนะคะ และตอนนี้เขาก็มีดอกนะคะ สวยและก็น่ารักมากๆเลยนะคะ เขาชื่อว่าถั่วผีแดงนะคะ ดอกของเขาจะเป็นสีแดงช้ำหรือสีแดงเลือดนกนะคะ เขาเป็นสมุนไพรที่ดีมากๆนะคะ ก็เดี๋ยวพี่ตีจะพาไปดูนะคะ จะพูดในเรื่องของสรรพคุณแล้วก็ประโยชน์นะคะ ซึ่งหลายคนพี่ตีเชื่อว่าน่าจะเคยเห็นนะคะ แต่ไม่รู้จักชื่อนะคะ จริงๆแล้วเขาเป็น วัชพืชที่ดีมากๆนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันแล้วก็ได้รู้ข้อมูลเกี่ยวกับสมุนไพรชนิดนี้นะคะ ไปด้วยกันเลยค่ะ ไปดูด้วยกันเลยค่ะ ค่ะ นี่คือวัชพืชที่พี่ตีพามารู้จักนะคะ เขาเรียกว่าถั่วผีดอกแดงนะคะ ช่วงนี้ก็คือมีลูกแก่ด้วยนะคะ ดอกของเขาจะเป็นสีแดงเลือดนกนะคะ น่ารักมากๆนะคะ ไม่แน่ใจว่ามีใครเคยเห็นเคยรู้จักหรือเปล่านะคะ ช่วงนี้ก็คือ ก่อนหน้านั้นนะคะ พี่ตีก็เห็นดอกของเขานะคะ เป็นช่อเลื้อยยาว ตามลงมาลำต้นนะคะ แต่ตอนนี้คือเขามีลูกแก่แล้วนะคะ การขยายพันธุ์ของเขาก็จะเป็นการขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดค่ะ อย่างที่เห็นอยู่นี่นะคะ เมื่อเขาแก่จัดแล้วนะคะ เขาก็จะแตกนะคะ แล้วก็ร่วงลงบริเวณพื้นใกล้ๆกันนี้นะคะ หรือไม่ก็ถ้ามีลมมาแรงอย่างเช่นพายุอย่างเมื่อคืนนี้นะคะ เขาก็อาจจะกระเด็นไปอีกจุดหนึ่งนะคะ แล้วก็เกิด ต้นอย่างนี้ในลักษณะแบบนี้เช่นกันนะคะ ช่วงนี้เขาเริ่มจะมีฝักแก่นะคะ อย่างเช่นฝักนี้นะคะ เมื่อเขาแตกแล้วเนี่ยเขาก็จะ เป็นเมล็ดนะคะร่วงลงกับที่พื้นนะคะ เดี๋ยวพี่ตีจะแกะให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ ลักษณะของเขาก็เหมือนถั่ว นะ แต่เขาฝักเล็กกว่านะคะ นี่คือเมล็ดของเขานะคะ เมล็ดของเขา นี่ถ้าเกิดว่าใคร เอาไปปลูกเนี่ย ปลูกได้เลยนะคะ เนี่ยฝัก ของเขาก็แก่เมล็ดของเขาก็พร้อมที่จะขยายพันธุ์ต่อได้ด้วยนะคะ วัชพืชชนิดนี้นะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ถั่วผีดอกแดงนะคะ เขาเป็นสมุนไพรค่ะ เป็นสมุนไพรที่ดีมากๆด้วยนะคะ ลักษณะใบนะคะ ก็เหมือนใบถั่วนะคะ เหมือนใบถั่วนะคะ ก็ คล้ายๆกันนะคะ นอกจากนั้นนะคะ สามารถปลูกเป็นพืชคลุมดินได้ด้วยค่ะ เพื่อเพิ่มธาตุอาหารของพืชนะคะ และปลูกเพื่อไล่หญ้าคาได้อีกด้วยนะคะ ใครที่ไม่ชอบให้หญ้าคาเกิดนะคะ พี่ตีแนะนำเลยนะคะ ใช้ถั่วผีแดงนี้นะคะ เอาเมล็ดไปหว่านนะคะ ไปหว่านเพื่อป้องกันนะคะ ไม่ให้ หญ้าคาที่เราไม่ชอบเนี่ย เขาไม่สามารถเกิดได้นะคะ ที่สำคัญนะคะ ถั่วชนิดนี้นะคะ ถั่วผีแดงดอกแดงเนี่ย สามารถ เป็นวัชพืชที่ปรุงดินบริเวณ ที่เราปลูกไว้ได้เป็นอย่างดีนะคะ และที่สำคัญนะคะ เป็นสมุนไพรได้ด้วยนะคะ ประโยชน์และสรรพคุณของถั่วผีดอกแดงนะคะ ช่วยรักษาโรคไข้สั่นค่ะ แก้กล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะ แก้ข้ออักเสบค่ะ ข้อเข่าเสื่อมนะคะ ช่วยแก้ปัสสาวะพิการไตค่ะ ที่เห็นอยู่นี่นะคะ ถั่วผีดอกแดงนะคะ จริงๆแล้วเขาเป็นสมุนไพรที่ดีมากๆนะคะ ค่ะสำหรับ ถั่วผีดอกแดงนะคะ ที่พี่ตีพามารู้จักแล้วก็ที่เห็นอยู่นี่นะคะ จริงๆแล้วนอกจากที่เรามองเห็นเขาเป็นวัชพืชเนี่ยเขามีประโยชน์มากๆนะคะ เป็นสมุนไพรที่ดีมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการ รักษาโรคไตนะคะ วิธีการทานนะคะ ที่พี่ตีหาข้อมูลมานะคะ จะใช้ใบ ดอกแล้วก็ยอดนะคะนำมาชงเป็นชาดื่มนะคะ หรือว่าบางคนก็จะใช้วิธีการต้มนะคะ เด็ดมา1กำมือนะคะ แล้วก็ ใช้ปริมาณน้ำประมาณ 500 กรัมนะคะ มาต้มเคี่ยวนะคะ แล้วก็ดื่มเช้าเย็นนะคะ ก็ดื่มเป็นชาได้ด้วยนะคะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะพี่ตีก็พามารู้จักสมุนไพรที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ที่หลายคนมองว่าเป็นวัชพืชนะคะ มีการถางหรือว่าตัดทิ้งนะคะ จริงๆแล้วนะคะเขาเป็นวัชพืชที่ดีมากๆนะคะ นอกจากเป็นพืชช่วยคุมดิน ช่วยป้องกันหญ้าคาไม่ให้เกิดแล้ว เขายังเป็นสมุนไพรนะคะ นำมาชงเป็นชาดื่มได้ด้วยนะคะ ก็ถือว่า ถือว่าดีมากๆนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะพี่ตีก็พามารู้จักชื่อนะคะ สมุนไพรที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ แล้วก็ได้รู้จักสรรพคุณแล้วก็ประโยชน์ของเขานะคะ ก็สำหรับคลิปนี้พี่ตีก็ขอจบคลิปก่อนละกันนะคะ เพราะว่าฝนกำลังจะมาแล้วนะคะ แล้วก็จะต้องเข้าบ้านแล้วนะคะ อากาศก็ดีนะคะ ฝนก็ตกนะคะสำหรับใครที่ในช่วงนี้นะคะ ต้องระวังรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เพราะว่าพายุมาอากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ อาจจะทำให้เราไม่สบายได้นะคะ เดี๋ยวพี่ตีจะต้องขอจบคลิปก่อนละกันนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะ พี่ตีก็ฝากให้กดติดตามค่ะ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอที่พี่ตีจะอัปโหลดให้ดูอยู่เรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ เสียงฟ้ามาแล้ว เดี๋ยวพี่ตีจะให้ดูบรรยากาศด้านหลัง อากาศดีมากๆนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ข้าวเป็นสีทองนะคะ สวยมากๆนะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ